และในวันนี้ค่ะ 28 ตุลาคม 2568 นะคะ ความคืบหน้าของกิจกรรมทำดีถวาย 100 วัน แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน ซึ่งเข้าสู่วันที่ 3 ในการดำเนินงานอย่างเข้มข้น ในพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะสำหรับการขับเคลื่อนกิจกรรมในวันนี้นะคะ นายปกรณ์พึ่งเนตร บรรณาธิการบริหารเนชั่นทีวีเนชั่นออนไลน์และบรรณาธิการศูนย์ข่าวภาคใต้สำนักข่าวอิสราได้มอบหมายให้นายมูฮัมหมัดรุตลันมะเซะนะคะฝ่ายอำนวยการความสะดวกสมาคมสื่อมวลชนเป็นแกนนำหลักในการดำเนินการภารกิจภาคสนามค่ะความพิเศษของภารกิจในวันที่ 3 ก็คือการผนึกกำลังร่วมกันกับเยาวชนกลุ่มคนรุ่นใหม่ สมาชิกกลุ่มคนรักบ้านเกิดบูเกโตบีแดนะคะหรือว่าหินล้านงามในการลงพื้นที่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแก่งนางรำโดยมีการถางป่าและนำไม้ที่บดบังทิวทัศน์ออกไปนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามและที่สำคัญคือการสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวค่ะ